สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้น FC เรื่อง เมื่อแม่เป็นชู้กับลุงข้างบ้าน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เฮ้ย วันนี้เป็นงานเลิกยามงานดี ฉันได้กลับบ้านแล้วเว้ย งานบริษัทให้พักร้อนประมาณ2 เดือนกว่า เฮ้ย แย่คิดถึงเมียที่สุดเลย ไม่ได้เจอหน้ามาตั้ง1 ปีแน่ไม่รู้เป็นไงบ้าง สบายดีหรือเปล่าไม่ได้กลับบ้านด้วยนะปีใหม่อ่ะ ปีใหม่น่าจะไม่ได้กลับ เพราะว่าติดงานนะดิ ยิ่งปีใหม่นะงานยิ่งเยอะ หัวจะปวด คิดถึงเมียมากๆเลย พักร้อนก็แค่1 เดือนเองอะโอ๊ย ปวดหัวไม่ไหว หัวหน้าเอ้ย สั่งงานก็สั่งยากยาก ลูกค้าก็แต่ละคน วีนวงวีนวีนบางคนก็ดีบางคนก็บ่ดี โอ๊ยตายห่า อึ๊บ คิดถึงเมียสุดที่รักจังเลย ที่รักครับ ที่รัก เอ๊ะ ผู้ชายคนนั้นคือใครเลยนะ คุ้นๆน่ะ เหมือน เดี๋ยวบ้านข้างๆ ลุงบ้านข้างๆ เอ้า แล้วบ้านข้างๆลุง บ้านลุงกับเมียลุงแกหายไปไหนล่ะ ตายละ คุณ ผมกลับมาแล้วว้ายนี่คุณ กลับมาไม่เห็นบอกฉันเลยอะนี่ไงผมก็มาเซอร์ไพรส์คุณไง เอ้าคุณลุงหวัดดีครับหวัดดีจ้ะ ซวยละทำไงดี ทำไมคุณลุงถึงมาอยู่นี่ได้ล่ะครับ พอดีว่า ลุงเลิกกับเมียนะจ๊ะ แล้วเมียคุณลุงก็เอาสมบัติไปหมดเลย นางก็ขายบ้านหลังนี้ทิ้ง ลุงไม่รู้ว่าจะไปอยู่ที่ไหน ลุงก็เลยมาขออาศัยยังนี่ หนูนี่อยู่นะจ๊ะ โอ้โห เมียลุงทำกับลุงได้ลงคอเหรอเนี่ย ลุงก็ รักเมียมาก ก็ไม่อยากให้ไป ตื้อแล้วตื้ออีก เรื่องอะไรอะครับ จักเมีย อยู่ดีๆก็มาขอเลิกเฉย แล้วก็เห็นผู้ชายเด็กหนุ่มๆมารับแก โหลุงสู้ๆนะครับ ว่าจะมาขออาศัยอยู่ไม่ เดือนนึงก็พอละ ครับ เป็นไงบ้างที่รัก สวยแล้วเกือบโป๊ะแตก เป็นไงบ้างฮะทำไมช่วงนี้ดูอ้วนขึ้นจังเลยนะเราอะกินเยอะหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ ใช่ ฉันกินเยอะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ที่รัก ทำไมพุงออกเยอะจังเลยอะอ้วนแต่พุง ทุกส่วนไม่เห็นอ้วนเลย สวยแล้วไง ทำไงดี อ๋อ ที่รัก พอดีว่าเขากินเยอะไปหน่อยอะมันก็เลยลงที่พุงเขาอย่างเดียวเลย หรือว่าที่รักท้อง แล้วที่รักท้องได้ยังไงล่ะ ฮะ ที่รักก็ตอน1 ปีเลยนะที่ผมไม่ได้กลับบ้านน่ะ เฮ้ย ที่รักท้องกับใครกันแน่บอกความจริงผมมาผมไม่ชอบคนโกหกที่รักก็รู้ ที่รักก็รู้ว่าที่รักโกหก ที่รักจะโกหก กันทำไมอ่ะ ที่รักบอกผมมาใครเป็นคนทำที่รักท้อง ผมไม่ได้กลับบ้านมาตั้ง1 ปีเต็มๆที่รักท้องกับใคร ป่านนี้ที่รักคงคลอดแล้วมั้ง เปล่านะที่รักเขาไม่ได้ท้องตัวเองดูดีๆสิ ที่รักท้องกับใครบอกผมมาอย่าโกหกผมคือว่า ฉันเป็นชู้กับลุงข้างบ้าน จนทำให้พวกเขาสองคนเลิกกัน ฉันไม่คิดว่าคุณจะกลับมาในวันนี้ ฮะ นี่แกนี่กล้าทำเมียฉันท้องเหรอเปล่า ฉันชอบลุงแก ฉันชอบคนแก่ นี่ที่รักผมส่งค่าน้ำค่าไฟค่าอยู่ค่ากินมาให้ที่รัก เดือนละแสน เดือนละ300,000 400,000ที่รักเอาไปให้ตานี่อยู่ได้หรือยังไงนี่บ้านของเราสองคนนะเขาขอโทษนะที่รักไม่ต้องหรอก ที่รักก็รู้ โกหกไปเขาก็จับได้อยู่ดีแหละหวังว่าเดี๋ยวเราก็ทำใบหย่า ต่อไปนี้ ที่นี่ก็คือบ้านของผม แล้วพวกคุณสองคนก็ไสหัวไปได้เลยที่รักไม่เอาสิที่รักใจเย็นๆก่อนไอ้แก่นี่กล้าแย่งเมียฉันเหรอฮะเฮ้ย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 แจ้งตำรวจนะเว้ย แหม คิดว่าจะมาดีที่ไหนได้มาหลายชิบหายเลยสมน้ำหน้าเลยที่เมียบอกเลิกอะเฮ้ยคนที่ใสแล้วก็สันดานของเธอนี่เอง ไปละ ต่อจากนี้อย่าให้ฉันเห็นหน้าอีกนอกจากวันที่หย่ากันอะ ที่รัก ที่รักอย่าไป ที่รักปล่อยให้แกนั้นดูแลตัวเองไปซะ จากนี้เราขาดกัน ที่รัก oh no my gosh ไม่เอาที่รัก ทำไมนะทำไมฉันต้องกลับมาเห็นแฟนฉันอยู่ในสภาพอย่างนี้ด้วย1 ปี ที่รักก็คงคลอดแล้วมั้ง อุ้ย ว้าว Amazing เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันหรือเปล่าถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายจุ๊บ บ๊ายบาย